ตั้งกฉันเพลมาแล้วคิดถึงหลวงปู่ นึกถึงความใจดีของท่าน เพราะแต่ตอนที่ไปฉันเพลเห็นหอยตัวน้อยๆตัวหนึ่ง เดินมาบนโต๊ะอาหารนะ คิดถึงท่านตอนนั้น ที่ท่านสอนเราทุกอย่างที่ที่อยู่เฉพาะหน้าท่านจะบอกธรรมะและความสุขของคนปฏิบัติธรรม ของคนที่มีธรรมเป็นสรณะเนี่ย ย่อมไม่ไม่ตกไปสู่ในที่ชั่ว จิตเนี่ยจะอยู่ในอารมณ์ที่ดีตลอด ขอให้อยู่ในอารมณ์ธรรมะแล้วสายตาหรือร่างกายเราจะไปสัมผัสกับอะไรอย่างนั้นเป็นธรรมหมดอย่างวันเนี้ย พอ พอหลวงตาเห็นหอยตัวนั้น ไม่ใช่หอยมันคล้ายๆผีเสื้อแต่คล้ายๆหอยมันไต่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 มันช้าๆเนี่ย ท่านให้หลวงตาพูดว่าหนู แกพูดกับเขาเลยลูกเอาความสุขใส่ตัวอย่าให้เขาผ่านไปนะ คืบเดียวที่เขากำลังเดินเนี่ยเอาความสุขให้เต็มใจนะ พูดกับเขาว่าวันไหนมา ผีเสื้อน้อย เป็นเพื่อนกับทันเดอร์ใช่ไหมจ้า ไปเยี่ยมทันเดอร์มาหรือเปล่าทันเดอร์ขาหักแล้วนะ แต่ขาหักนี่ใจทันเดอร์ดีใจสู้มากเลยนะเป็นเพื่อนกันใช่ไหม พอตายจากสัตว์เดรัจฉานนะ เราไปเกิดเป็นพรหมเทวดาเพราะใจเราเป็นสุข ลงจากพรหมเทวดานี่ลงมาเป็นมนุษย์ บวชเรียนในพระศาสนา เป็นพระอรหันต์ชาติต่อไปเลยไปนิพพานได้กันเลยหนูรู้ไหมหนูกำลังเดินต้อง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 ผ่านหน้าหลวงตาไปเนี่ยกำลังเดินไปนิพพาน แต่เส้นทางกว่าจะถึงพระนิพพานของหนูเนี่ยอาจจะ ละร่างผีเสื้อไปเป็นร่างเทวดาลงมาเป็นร่างหมาเป็นเป็นเรื่องคนแล้วไปเป็นเรื่องจนกระทั่งมีร่างร่างหนึ่งซึ่งหนูมาเป็น อยู่กับพระพุทธในยุคที่มีพระพุทธเจ้าเช่นสมมติในยุคที่สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรต่อไปข้างหน้าเนี่ย หนูได้บวช เป็นพระภิกษุ ซึ่งเป็นพระสาวกของท่าน ด้วยจิตของหนูที่อ่อนโยนนุ่มนวลแบบที่หลวงปู่สอนหลวงตาเนี่ยขอให้ส่งอารมณ์อันนี้ไว้ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนในร่างไหนในระยะไหนขอให้หนูมองไปว่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รอหนูอยู่นะ มีพระพุทธพระสงฆ์รอหนูอยู่นะ ขณะนี้เธอหนูเป็นผีเสื้อก็ตามเป็นหนอนก็ตามหนูไม่ได้ผิดศีลห้าข้อไหนเลยนะ หนูไม่ได้ไปฆ่าใครไม่ได้ไปแย่งผัวเมียใครไม่ได้ไปขโมยตังใคร ไม่ได้โกหกใครเพราะหนูพูดไม่เป็น แล้วไม่ได้กินเหล้าด้วยหนูโชคดีนะนะศีลห้าหนูบริสุทธิ์ จำไว้ลูกนะถ้าอารมณ์อันนี้มันเกาะใจต่อไปข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าจะลูกจะเกิดอีกกี่ชาติกี่จังหวะกี่ก้าวก็ตาม ลูกเกิดอยู่ในเส้นทางของความดี เส้นทางไปสู่พระนิพพานเขาเรียกว่ากระแสพระนิพพานจำไว้นะผีเสื้อน้อยนะกระแสพระนิพพานก็มีอยู่ว่าร่างกายที่หนูทรงอยู่นี้เราทรงเนี่ยต้องตายแน่ทุกร่าง ต้องเปลี่ยนอีกทุกร่าง ก่อนจะเปลี่ยนร่างนี่จิตของเรานี่จะต้องเรียนรู้ศีลให้บริสุทธิ์ ถ้าเกิดในร่างใหม่ จิตของเราเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยศีลห้าที่บริสุทธิ์ไปเกิดตอนนี้มันจะเปลี่ยนสภาวะลูก ถ้าบริสุทธิ์จริงๆผ่องใสจริงๆลูกก็เป็นเทวดา หรือเป็นมนุษย์ในท้องของคนดี ที่มีเงินทองรออยู่แล้วนะอยู่ใกล้วัดที่มีพระอรหันต์อยู่แล้วหนูก็ได้ไปหาหลวงปู่หลวงน้าท่านแต่เล็กแต่น้อยท่านก็โกนผมไฟให้หนูเรียกไอ้เสือน้อยเอ้ยไอ้หังเปียเอ้ยมาโกนผมไฟให้หนูก็จะอยู่กับความดีตลอดแล้วต่อไปหนูก็จะได้บวชบวชแล้วความดีที่หนูสั่งสมอยู่ในใจบวกกับความดีที่หลั่งไหลมาจากดวงจิตและ สายตาและปอดและเสียงของพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยกระทบมาสู่ประสาทวิญญาณทางหูของหนูตาหนูเห็นภาพท่านยิ้มสอนหลับตาสอนอยู่กระทบภาพทางตามันจะเกิดรวมไปเป็นอัตโนมัติเป็นกระแสความรู้สึกทางจิตที่เขาเรียกญาณอย่างรู้หนูจะมั่นใจในสิ่งที่ท่านพูดแล้วหายสงสัยแน่นอนแล้วก็ทันใดก็ปึ้ง มันเหมือนกับฟ้าผ่าลงมาในใจเราเปรี้ยงหายสงสัยเด็ดขาดหนูก็คือบรรลุมรรคผล จำไว้นะไอ้ผีเสือน้อยเอ้ย หนูเนี่ยอนาคตพระอรหันต์องค์หนึ่งในโลกนะในนิพพานนะ หนูหนูจะไปนิพพานได้นึกถึงสามแบบนะนะคือมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งพระศาสนาเป็นพระศาสดามีพระอรหันตสาวกรอบล้อมฟังธรรมเป็นพระอรหันต์ตามไปแล้วช่วยกันบริหารพระพุทธศาสนาไปชั่วอายุพระพุทธศาสนาอย่างเหมือนของสมเด็จพ่อสมณโคดมนี่มีอายุ ห้าพัน ปี พระพุทธเจ้าท่าน ตายไปแล้วขอโทษคำว่าตายนึกคำพูดเพราะกว่านี้ไม่ออก <laughs> หนูก็บริหารกันต่อเราเป็นภาษาวกบริหารสืบทอดท่านต่อนะแล้วก็ ประเภทที่สาม คือพระปัจเจกพุทธเจ้าหลังจากพระพุทธเจ้ากับพระอรหันตสาวกเนี่ยหมดอายุพระศาสนาและหมดสิทธิ์ในการสั่งสอนแล้วหมดวาสนากับการสั่งสอนแล้วหรือโลกหมดวาสนาที่จะรับการสั่งสอนจากท่านแล้วไม่มีพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าจะอุบัติตรัสรู้มาเป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่ง สอนสั่งสอนคนแต่ไม่สอนให้เข้าถึงกระแสนิพพานแล้ว ถ้าหนูเกิดตอนนั้นหนูก็จะถูกสั่งสอนให้เป็นคนดีนะ รักพ่อรักแม่นะ รักครูบาอาจารย์นะเป็นคนดีเด็กดีก็จะสอนในระดับครอบครัวอันนั้นนะระดับศีลธรรมในครอบครัวอันนั้น นั่นแหละลูกเพราะฉะนั้นผีเชื่อจำไว้นะหนูกำลังไปนิพพานนะให้จำไว้เลยลูกว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าดีหรือเลวให้ท่องว่านิพพานสุขัง พระอรหังสุกโตภควานเมตตาจิตนะเอาสองคำนี้เลยนะนิพพานสุขังพระอรหังสุกโตภควานเมตตาจิต นิพพานสุขังพระอรหังสุกโตภควานเมตตาจิต